ก็เลยโอเค ทุกคนมี passion ในการทำเพลงเหมือนกัน และมี potential ในการจะเป็นศิลปินได้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นศิลปิน 3 คนแรกของ Riser Music อย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ ครับผม
ถูกต้องนะ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้คุยกันอันนี้ถามเล่นๆเลยดีกว่าเพราะว่าอ่ะคุณก็ทำงานมาอยู่ในวงการมาเป็น10
อ่า
ปีแล้วพอเราโตขึ้นมันก็เหมือนมันก็น่าตกตะกอนทางความคิดอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ อ่า
ทีนี้คุณมองตัวเองเป็นไงตอนเนี้ยคืออ่ะสอง option
อ่า
เป็นนักแสดงที่ชอบร้องเพลง
อือฮึ ครับ
<laughs> หรือเป็นศิลปินที่ชอบการแสดง ตัวตนของณนนท์ณวันเนี้ย
ผมเป็นศิลปินครับ
เออ
ที่ ทำได้ทุกอย่าง
อ่ะ
ที่เป็นงานศิลป์ศิลปินคือศิลปินความหมายของศิลปินคือศิลปินคือคนสร้างงาน
ครับ
และการแสดงมันก็คือศาสตร์อย่างหนึ่งในการสร้างงานศิลป์
อืม
ซึ่งเพลงก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งในการสร้างเพลงศิลป์ถ้าถามว่าผมเป็นอะไรทุกวันนี้ผมจะตอบว่าผมเป็นศิลปิน
ที่ก็ทำได้ทุกอย่าง
ก็คือทำทุกอย่างที่เป็นงานศิลป์ก็คือสร้างงานทุกอย่างในทุกแขนงทุกศาสตร์
คือแสดงว่าคุณไม่ได้มองว่าเออมันคือเป็นนักร้องที่ชอบเล่นละครหรือชอบเล่นซีรีส์คือนี่คือศิลปคำว่าศิลปิน
ใช่ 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 นี่คือศิลปินนี่คือศิลปิน
คือทำได้ทุกอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับศิลปะหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอ่ะทีนี้ซิงเกิลนี้ก็เพิ่งปล่อยออกมากระแสเป็นไงบ้างติดแฮชแท็กในหลาย
กระแสดีฮะ
ๆที่นะเทรนด์นะครับ
ใช่เทรนด์ขึ้น
อันดับหนึ่งนะครับ ติดที่ไทยที่เวียดนาม
ครับ
อันดับ4 worldwide
ครับผม
ติดเทรนด์5ประเทศทั่วโลกเป็นไง
เอ๊ะโอ้โหสุดยอดอ๋ออันนี้แฮชแท็กแฮชแท็กอ๋อแฮชแท็กว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วครับ
นี่นี่ แฮชแท็ก เออ แฟนๆ ของคุณว่ายังไงบ้าง พอปล่อยซิงเกิลนี้ออกมา
เอาก็ชอบนะเขาก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเรียกว่าอะไรเดียวมันเหมือนได้เป็นการ
ครับ
explore อะไรที่มันเป็นเราแบบเล่าเราอะแบบเล่าจนแบบว่าอ่ะถ้าแฟนคลับที่แบบว่ารู้จักเราขึ้นมาหน่อยเนี่ยหรือว่าศึกษาเรามากก็จะแบบอุ้ยเออนี่มันโคตรณนนท์เลยอะนี่มันโคตรณนนท์เลยอะไรหลายๆอย่างใน
อืม อืม
MV ในตัวเพลงอะไรเงี้ยมันโคตรจะณนนท์เลยเพราะว่าอ่ะเราให้คนใกล้ตัวเราอย่างเงี้ยพี่อู๋ผู้กำกับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนเราให้พี่ออฟ
ครับ
ผู้กำกับ
ครับ
พี่ออฟจุมพลให้
พี่อ๊อฟจุมพลพุ่มกับ
พี่ออฟผู้กำกับแล้วพี่ออฟจุมพล
อ๋อแล้วอ๋อสองออฟ <laughs> โอเค
สองออฟเลยสองออฟ
เออ
ใช่ก็จะเขาก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเออมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยมันคือแบบมันคือณนนท์จังเลยอ่ะ
แสดงว่าเพลงนี้ก็คือคุณ
ใช่
มีส่วนร่วมมาก
ระดับหนึ่ง
เกี่ยวกับซิงเกิลนี้ถูกไหมอ่ะงั้นเราไล่ไป
ใช่ครับ อ่าอะไร
ทีละแบบทีละ step step เลยเริ่มต้นจากชื่อเพลงก่อน
ใช่ครับ ครับ
Unidentified Wonder
ครับ ชื่อเพลงมาแล้วชื่อเพลงมาแล้วชื่อเพลงมาแล้ว
Unidentified คำนี้มาได้ยังไงก่อน
ครับคำนี้
ใครเป็นคนใครเป็นคนคิด
ชื่ออังกฤษอ่ะผมเป็นคนคิดแต่ชื่อไทยอ่ะคุณโปรโมเตอร์ก็เป็นคนคิด
อืม เออ
เพราะว่าตอนแรกมันยากหมายถึงว่าคือเราทำเพลงเสร็จแล้วเราทำเพลงเสร็จหมดแล้วแต่เรายังไม่มีชื่อเพลงเราก็ได้แต่ปรึกษากันว่าเอ๊ะ
ครับ อ๋อ คือแสดงว่าเนื้อเพลงอะไรไม่รู้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทุกอย่างเสร็จหมดเหลือแค่
มาก่อนเหลือแค่
master เสร็จก่อนชื่อเพลงก็เลยว่าเอ๊ะมันควรเป็นชื่ออะไรดี
แล้วตอนแรกก่อนที่จะมีชื่อเพลงอย่างเป็นทางการเขาใช้ชื่อว่าเขียนว่าอะไรเวลาแบบไฟล์เพลงอะ
UFO
จริงเหรอ
UFO หมายถึงว่ามันมีความ มันหมายถึงว่าคอนเซปต์ของมันคือเรียกว่าอะไรคอนเซปต์เพลงมันคือ ความรักคืออะไร
ความรักคืออะไร
ความรักคืออะไร ความรักคืออะไรหนออะไรหนอและในเนื้อเพลงมันมีคำว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบมันมีอะไรหลาย
อืมอืม
ๆ อย่างมาเลยรู้สึกว่าโอเคเราเป็น UFO ไปก่อนมันเป็น unidentified flying object
ครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร
ใช่มันไม่รู้ว่าคืออะไร
มีบางคนก็คิดว่ามีจริงบางคนก็คิดว่ามี
เยี่ยม เขาก็เสนอมาว่าอ่ะนั่นชื่อเพลงสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบ
เพราะว่าอยู่ในเนื้อเพลงด้วย
อยู่ในเนื้อเพลงพอดีเลย อยู่ในเนื้อเพลงพอดีเลย แล้วก็
เออ น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเออ
เชื่อตอนแรกอ่ะตอนแรกก็แอบไม่อยาก
ให้เป็นชื่อเพลงนี้เหรอ
ใช่เพราะว่ามันยาวมาตลอดเลยชื่อเพลงผมอ่ะ
เพราะอะไร อ่าอ่าจริง
มันมีจักรวาลเธอ จักรวาลที่ฉันต้องการมีแค่เธอ
เออ
มีมองกี่ทีก็น่ารัก แล้วก็เปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมสมมติอย่างเงี้ย
อ่า อ่ามันทุกเพลงมัน
มันทุกเพลงมันยาวไปหมดเลยเลยแบบว่า แต่มันไม่มีชื่ออื่นจริงแล้วจริง
เออ
ๆ ที่มันเหมาะกับเพลงนี้ที่สุดอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบ ก็ส่วนชื่อภาษาอังกฤษผมก็เป็นคนคิดอะไรเงี้ย คือด้วยความที่ตอนแรกมันเป็น
ครับ
UFO แหละ ตอนแรกมันเป็น UFO มันก็เลยว่าโอเคงั้นเรายึดคำว่า
ครับ
unidentified ไว้ดีกว่า
อืม
มันแล้วก็อ่ะสิ่งมหัศจรรย์มันก็ wonder อ่ะ
อืม
มันก็เลยมาเป็น unidentified wonder
ครับ
ก็คือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบ ที่ระบุตัวตนไม่ได้
ก็ เออ
ใช่
มันก็อาจจะเปรียบได้กับความรักเป็นต้นถูกต้องอันนี้เข้าใจกัน
ความรักเป็นต้น หรือผีเป็นต้น
เออ
ใช่
คือมัน
มันรู้สึก
identify จริงๆสัมผัส
มันรู้สึก แต่ สัมผัสได้ไหมแล้วแต่คน
เออ
มีอยู่จริงไหมอันนี้ไม่รู้
เออ
ใช่ มันแล้วแต่มันรู้สึก ใช่
ก็ตรงมากเลยนะความรักก็เช่นเดียวกันคือมันเป็นสิ่งที่
ใช่ ความรักก็เช่นเดียวกัน
เรา ก็ไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ใช่ และนิยามแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย
ไม่สามอืม เออ
นิยามแต่ละคนบางคนอ่ะสำหรับพี่ความรักคือ
ความรักคืออะไรรักคือดวงดาวรักคือตะวัน
ดวงจันทร์ มันทุกรอบเลยอะเวลาเนี่ย ยังไม่ถึงในจุดที่มันยังไม่มีก็ได้ อาจจะไม่
อุ้ยมีคนปังปากเลยฉันเหรอฉันเหรอวาเลนไทน์ไม่มีอะไรเลยเหรออุ้ย
อุ้ย ไม่หมายถึงว่ามันอาจจะมีเรียกว่าอะไรนิยามรูปแบบของคำว่ารักของเราที่มันยังไม่ถึงจุดนั้น มันอาจจะมีคนที่รู้สึกดีแหละ แต่มันอาจจะยังไม่มีถึงคำว่ารักของเราในบรรทัดฐานที่เราตั้งไว้
เออ เออ
ในนิยามที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยคือแต่ละคนนิยามมันไม่เหมือนกันมันเลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราสรุปไปเลยว่าความรักของเราเนี่ยมันคือเราสรุปแบบเนิร์ดๆไปเลยว่าแม่งคือสิ่งมหัศจรรย์ที่มันไม่มีรูปแบบ
เออ
ใช่
เท่านั้นเองก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้ เหมือนบรรยากาศใน MV ทุกอย่างมันจะเป็นอนาล็อกหมด
อันเดียวก็ได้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 อันนี้ก็ได้อันนี้
นะครับทุกคนได้ยินไหมทุกคนได้ยินอยู่ไหม
ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่ไม่มีอะไรอ๋อโอเคโอเค
โอเค นี่ครับอัน
นี่นะครับ
นี้มีคอยวันเดอร์
มีท่อนไหนในเพลงนี้ที่คุณชอบที่สุดไหม
จริงๆผมชอบท่อนนี้เนี่ยอะไรวะ
ใช่
ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อแล้วโอเค
แบบ ว่าทำไมต้องเขินจนหน้าแดง หมายถึงว่าความรักมันอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเขาอาจเป็นปริศนาที่ไม่มีวิธีใครอาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเขิน เขาว่าเขินหน้าแดง
เขินหน้าแดงโอ้โหคำว่าเขินเหรอมันมี
อ่ะมันมีเกิ้มมีเกิ้ม
อ่ะเกิ้ม
มีเกิ้มมีเกิ้ม
แต่เกิ้มมันก็เขินมันไม่เหมือนกัน
เกิ้มเกิ้มมันก็นิดนึงทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่แบบเขินจนหน้าแดงมันดูแบบเอ้ยมันดูน่ารักดีอะไรเงี้ยใช่
ทำตัวไม่ถูก คือเวลาเจอใครที่มันชอบเนี่ยก็คือ
เออเขินจนหน้าแดงอ่ะ
มันคืออาการใจเต้นอ่ะ
คือการเต้น
ใจเต้นเลือดสูบฉีดปุ๊บหน้าแดง
หน้าแดงใช่
ซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งแรกๆที่มันจะบ่งบอกได้ว่าเฮ้ยเราน่าจะรู้สึกอะไรกับคนคนนี้แหละ
ใช่
มันเป็นแบบ physical เป็นสิ่งที่ทางกายร่างกายเราอันนี้ไปอ่ะก็เลย
ใช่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 
ชอบอะไรคืออะไรฮะ
เอาไว้แรกแรกแรก
อ๋อ แล้วก็คือมันไม่มีสองด้านเราก็ไม่รู้อ๋อต้องดูทางนี้ นะครับอ่ะซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงจังหวะที่มีเดียมไหมหรือว่าถึงกับเร็วไหม
จริงๆเข้าขั้นเร็วนะเข้าขั้นเร็วเพราะว่าใช่เป็นเพลงสนุกเป็นแบบว่าเป็นถึงขั้นแบบป๊อป
เป็นเพลงสนุก
ป๊อปร็อกได้เลยเป็นป๊อปร็อกเป็น
ครับ
J-rock อะไรอย่างเงี้ย
หรอมันคือจริงๆมันคือ
มันคือจริงๆมันคือ base จริงๆหมายถึงว่าเราพอเราได้คอนเซ็ปต์เพลงอะเราวางข้อไปเลยว่าเราจะทำทรงเนี้ยหมายถึงว่าเราจะทำ J-rock
เพราะอะไรอ่ะ
จะได้มีแบบ
เออ
เบสอันนี้มันแบบเบสมันตึ๊บๆไงมันแบบตึมตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันโอเคเผื่อไม่ง่วงไม่ช่วยให้ไม่ง่วงได้นิดหน่อยก็ดี
ครับ ครับผมอ่ะฟังกันได้ในรถนะครับเพลงนี้
ครับ ครับฟังได้ในรถครับ
นะครับซึ่งเพลงนี้ณนนท์ก็อย่างที่บอกก็มีส่วนเกี่ยวกับการคิดคอนเซปต์อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ร่วมทำงานกับโปรดิวเซอร์นะครับชื่อพี่แม็กซ์
ครับ ครับ ครับพี่แม็กครับ
พี่แม็กซ์นี่เขาทำเพลง
ทิติวัฒน์โอ้ยพี่แม็กทำเยอะมากพี่แม็กคือแบบว่า
ครับ
คือเรียกว่าอะไรเดียพี่แม็กเขามีวงของเขา Darkest Romance
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีแบบหลาย ๆ เพลงอ่ะที่แบบว่าเพลงดัง ๆ ก็ส่วนใหญ่จะมีชื่อเขาอยู่ในสักส่วนหนึ่ง
ครับ
ของเพลงนั้นอะไรเงี้ยคือ
แล้วทำไมเพลงนี้ถึงเป็นพี่แม็กซ์คือ
เหมือนเราคุยกันว่าพอเราคุยว่ามันพอมันต้องการกลิ่นญี่ปุ่น กลิ่นที่แบบว่าเป็น J-pop J-rock อะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบอ่ะเรารู้จักนะส่วนหนึ่งเราไม่ได้มีความรู้ไม่รู้จักโปรดิวเซอร์มากว่าใครทำแนวนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เหมือนก็เราลองเสนอชื่อไปเสนอชื่อไปแล้วเหมือนแบบคุณโปรโมเตอร์เขาก็ไอ้นี่มาว่าต้องคนนี้
อืม
ต้องคนนี้เท่านั้น
คุณโปรโมเตอร์ ยังไง
ใช่ใช่ใช่ช่วยวางเรียกว่าวาง
โอเค
direction ของศิลปิน
อ่า
ใช่แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าต้องคนนี้เท่านั้นต้องคนนี้เท่านั้นคนนี้คือเขาคืออัจฉริยะ
เออ
ใช่
แล้วพอทำงานออกมาจริงๆเป็นไง
โอ้โหที่สุดเลยพี่แม็ก
สมใจไหมคุณสมใจไหมเพลงนี้ happy ไหมความรู้สึกแบบของการคือมันจะมีเพลงที่อ่ะ
โอ้สมใจมากคือ
เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเออก็เพราะดีนะ
เออ
เออแต่ก็ไม่ได้ถึงกับชอบมากโอ้โหเพลงนี้แบบชอบจริงๆเลยอะไรเงี้ย
โอ้เพลงนี้ ผมใช้คำว่าโดนเส้น
สุด เส้นไหน
เรา อธิบายเขาว่าโดนเส้นก่อนนะ
โอเค
สมมติว่าอ่ะเวลานวดอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแบบกดแล้วพี่รู้สึก แบบเออฟินมันคือโดนเส้นมันคือโดนเออ
ฟิน อืม โดนต่อมอ่ะเป็นต่อม
ไม่มันคือโดนเส้นหมายถึงว่าเส้นแบบเส้นกล้ามเนื้อเส้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือโดนเส้นหมายถึงว่า คือเพลงนี้ผมแก้น้อยมากแก้แบบคือแบบ draft แรกมาคือแทบไม่ต่างจาก draft แรกมากเลยคือแบบชอบตั้งแต่
อืม
draft แรกเลย เลาะตั้งแต่แบบที่แม็กส่งมาให้เลยรู้สึกว่าโหแม่งใช่ที่สุดเลย
อืม
คือผมยังไม่ได้เก่งขนาดที่แบบว่าเก่งทางทฤษฎีดนตรีจนว่าผมอยากได้อัน
จะรู้
ตอบได้แค่ว่าใช่ไม่ใช่
อืม
มันทำงานยากมากนะแต่แบบว่า
เพราะว่าหมายถึงว่าเราจะแก้ตรงไหนเราบอกจุดไม่ถูกใช่ไหมอ่า
เออเราบอกจุดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าแต่พออันนี้ฟังครั้งแรกแล้วแบบมันใช่เลยอ่ะมันใช่แบบใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเราคิดไว้ในหัวเลยอ่ะ
เออ
มันเลยแบบ เทิดทูนพี่แม็ก
เออไม่แต่ว่าจริง happy แล้วเพราะว่าอ่ะอย่างแรกศิลปินในการทำเพลงเนี่ยอย่างน้อยๆที่สุดเราจะต้องชอบเพลงของเราก่อน
เทิดทูนเลย เราต้องชอบ ใช่
ทีนี้ส่วนว่าคนอื่นจะชอบอะไรเนี่ยก็อันนี้เราควบคุมไม่ได้ถูกต้องไหมแต่ว่าอย่างน้อยๆเราชอบเพลงเราเนี่ยคือ
ใช่
happy แล้ว
ใช่เรา happy แล้ว
นะครับอ่ะแต่มีอีกส่วนหนึ่งที่พอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะก็คือ part ของ MV
ครับ
MV ขึ้นมาฮะ ฟ้า
เรื่องนี้มันน่าใช่เหมือนกัน
เอออ่ะก็จะเป็นล้อหนังไซไฟหลายๆเรื่องนะครับ
ใช่มันก็จะเป็นซีนที่ทุกคน remind ได้แหละหมายถึงอ่ะ
ครับ
สมมติว่าถ้าใครไม่ใช่แฟน Star Wars ไม่ใช่แบบแฟนเดนตาย Star Wars เลยแต่ก็ต้อง get มุก I'm your father
อันนี้ผมไม่ get เพราะผมไม่เคยดู
จริงเนี่ย
จริง
อ้าวนี่พูดไปเสียเลยนะ พูดไปเสียเลยนะ
<laughs> เอออันนี้ผมอะไรกันเผื่อคนที่ไม่เคยดูทำ
อ่ะแต่หมายถึง เผื่อคนที่ไม่เคยดูอ่ะแต่หมาย ถึงว่า
I am your father แล้วสุดท้ายคุณว่านธนกฤษโผล่มาเนี่ยคือมันยังไง
ไม่เราก็อ่ะมันเป็นเพลงแรกของเราในฐานะศิลปิน RISER เราก็รู้สึกว่าเออเราต้องมี
เออ
part ในบ้าน
มีพระในบ้าน
เราต้องเอา
แล้วพระ
พี่ว่านมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ทำไมถึงเป็นคุณ
เป็นการแบบเป็นการเอาให้สบายใจตัวเองให้มันสบายใจว่าโอเคเรามีพี่ชายเราอยู่
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
เหรอไม่แล้วคุณว่านเขาก็เขาอุตส่าห์มาเล่นให้นะเล่น
เขาก็มาให้
เล่นนิดเดียวเองนะ
นิดเดียวนิดเดียว
<laughs> กี่นาทีเนี่ยอยู่ในกองเนี่ย
เออแต่งหน้านานกว่า
<laughs> จริง
และนานกว่าเยอะมากด้วยสมมติแต่งหน้าชั่วโมงหนึ่งผมใช้เขา5 นาที
เออ
และเสร็จ
จบไปแล้วแล้วก็มีเล่นๆกันตอนท้าย
ใช่ มีเล่นๆกันนิดหน่อย
เอออ่ะเพราะอะไรถึงจะต้องเป็นพี่ว่าน
เอาก็
เพราะจริงคุณก็สนิทกับพี่ๆในวงการหลายคน
ใช่ ก็พี่ว่านก็เรียกว่าอะไรอะพี่ว่านก็เป็นคนที่ละผมสนิทแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขา
บอกว่า
ไม่เรารู้จักกันตอนเป็นพิธีกรไง
อ่าโอเคโอเค
คือวิว่าเนี่ยผมรู้จักตอนผมเริ่มเขียนเพลงมันก็เป็น part แบบ part ดนตรี part อะไรอย่างงี้ไง
อัน MV หน้าขอได้ไหมเอาแล้วพี่ออกมา I am your JJ
เอาวะล่ะเอาวะล่ะดิวเลยนะดิวเลยนะ
เอาไหม I am your JJ ได้ไหม
ดิวเลยนะเฮ้ยแต่ถ้าผมทำ MV พี่มาปะล่ะ
มาอยู่แล้ว
ได้สิผมสนุกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผม
อ่ะเดี๋ยวรอกันเพลงหน้าเพลงหน้ากลับมาเพลงนี้กลับมาเพลงนี้อ่ะ I am your father ยังไงเพราะว่าผมไม่เคยดูมันมาจาก
อ่ะเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
Star Wars หรอ
คือใช่มันเป็น Star Wars มันเป็นซีนแบบซีนจำมันเป็นซีนจำอย่างนี้ดีกว่าคือมันเป็นก็เป็นเรียกว่าอะไรอะมันเป็นซีนที่อ่ะถ้าสมมติใครเห็นเคยผ่านตามมาก็ต้อง
ครับ
get ว่าโอเคมาจาก Star Wars
ครับ
หรือว่าอ่ะ lightsaber อย่างเงี้ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันคือ
ครับ
Star Wars หรือว่า
รู้อยู่นะโอเค
ธานอส
อันนี้ไหนอันนี้ไหนธานอสอยู่ไหน
ธานอสนี่ ธานอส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 อันนี้อ่ะนี่
นี่ธานอสอ่า
มันก็มีการแซวกันแหละว่าอ่ะธานอสแบบเหมือนแบบเป็นไวรัสมันม่วง
อ่าใช่เพราะตัว
เพราะว่าโอ้โห <laughs> ทรงเขาเหมือนมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคก็เลยล้อเขานิดหน่อย
คือเป็น MV ที่เราถ้าดูผ่านๆไม่ได้ด้วยนะ
ใช่
มันต้องดูแล้วมันก็ต้องค่อยๆคิดตามว่าเฮ้ยซีนนี้เขาจะเป็นยังไง
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะได้แก้กันได้หมายถึงว่าโอเคเราไม่ชอบตรงนี้เราจะได้เปลี่ยน
เพราะว่าถ้า long take จริงๆเลยเนี่ยโหโคตรยาก
เหนื่อย เหนื่อย
แล้วเป็น MV ถ้าจะถ่าย long take ได้เนี่ยมันเพราะมันมีทั้งจุดที่ต้อง lip sync ปากให้ตรงกันตัดโอ้โหอะไร
ใช่ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวถ้าผิดมันคือถ่ายหมดถ่ายใหม่หมด
แต่ว่าพอดูออกมาใน MV ก็ดูเนียนนะดูไป
ใช่มันจริงๆจริงๆมันเป็นศาสตร์ของการ long take อยู่แล้วแหละว่ามันคือการว่าโอเคจะถ่าย
ครับ
long take จริงหรือไม่ long take จริงก็ได้แหละแต่หมายถึงว่า feel ที่คนดูที่มันดูอ่ะมันต้องรู้สึกว่ามันเป็น long take คือจะไปโกงนิดโกงหน่อยมี
อืม
transition เดินตัดหน้ากล้องมันทำให้มัน smooth ต่อการถ่ายทำอ่ะมันทำได้
ครับ
ใช่แต่มันคือณ moment ที่เราดูอ่ะเราต้องรู้สึกว่ามันเป็น long take จริง
อ่ะแล้วอย่างนี้ใน MV คุณชอบฉากไหนที่สุด มันมี
ๆผมชอบฉากไหนเหรอผมชอบฉากไหนผมชอบนี่ผมชอบ Matrix Matrix
Matrix เพราะอะไรครับ
ใช่ใช่ Matrix Matrix เราดูเราก็รู้สึกว่าแบบเคียนูรีฟมันก็คือเนี่ย
อ่า
แต่
ซีนฉากนี้
อันนี้ใช่ซึ่งมัน เราก็ไม่เคยนึกเหมือนกันว่าเราแค่คุกเข่าเราก็เป็นเคียนูรีฟได้
ไหนดูลิฟต์ไหม
ไม่มันคือการแค่คุกเข่าเลยพี่มันคือคุกเข่าอย่างเงี้ยคือยืนตัวตรงๆคุกเข่าลงแล้วบิดมุมกล้องได้แล้ว
แค่นั้นเอง
คือแทนที่เรา
ความลับของเธอ
ตอนเด็กว่าแบบโอ้ยโอ้ยนี่เรายืดหลังให้ได้มากที่สุดเราไปเขาแคลอรี่ไม่เราคุกเข่า
จบเลย
จบเลย
แค่นั้นเองแล้วก็มี
คุกเข่าบิดมุมกล้อง
เท่เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย
ใช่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 
นะครับนอกจาก มีคุณว่านแล้วก็มีอีกคนคือน้องพี่พลอยน้องพี่พลอยน้องพี่พลอย
น้องพี่พลอย
ก็มีบทเหมือนกันว่า
มีบท
ให้มาทำไมมาแค่นี้ <laughs> อันนี้ยังไงฮะ
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆเขาเป็นตัวสำคัญของเรื่องนะหมายถึงว่าอ่ะ เอาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ทุกซีนถ้าสังเกตดูดีจะมีเขาอยู่เสมอ
คือเราจะเห็นแวบๆคือมันจะเป็น MV ที่ตามให้เราได้ลุ้นอะว่าเฮ้ย นี่ก็คือพี่พลอยเรายังไม่ได้บอกคุณเปิด <laughs> อันนี้น่าจะพี่พอไม่พลอยไม่มาพอ
พี่พลอยโอเคหมายถึงว่า
ใช่ไหมเราจะเห็นผู้หญิงคนนึงมาแล้วเราจะลุ้นว่าผู้หญิงที่ปิดๆให้อยู่คือใครถูกป่ะ
เราจะเห็น ใช่แต่หมายถึงว่า character มันจะชัดกว่าคนอื่นมันจะมีความทุกคนทำงาน professional หมดจะมี
ครับ
เด็กผู้หญิงท่านหนึ่งเด็กผู้หญิงท่านหนึ่ง เปิด โกโก้เปิ่นๆอยู่
อืม
ทำอะไรเอ้ยอยู่ดีๆยืนเข้าเฟรมอยู่ดีๆเอ้ยทำฉากล้มทำอะไรอย่างเงี้ยมันมี
อืม
character ของมันอยู่มี story ที่แบบว่าแอบใส่เข้าไป
ครับแล้วทำไมถึงเป็นพี่พลอยนั้นนนท์เลือกเองป่ะหรือว่าทางโปรโมเตอร์เขากำหนดมาว่า
ทางโปรโมเตอร์เขาว่ามองว่า
น่าจะเหมาะ อะไรฮะ
ผมขอประท้วง
อ๋อมีคนประท้วงเหรอฮะเขาเลือกเองเหรอฮะเขาเลือกจากความถูกยังไงฮะ
พูดได้ปะ
เหมาะสม
เหมาะสม
เหมาะสมเหมาะสมเหมาะสมใช่มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไว้มันได้แหละไว้
แล้วทำงานกับทำงานพี่พลอยเป็นไงเพราะว่าอ๋อเพราะวัยอาจจะด้วยวัยใกล้เคียงกัน
พี่พลอยอ่ะผมเคยทำงานด้วยกันมาแล้วตอน55จำได้ไหม
จำได้
จำได้ไหมตอนในที่
ผมก็สัมภาษณ์คุณแล้ว
ก็ที่สัมภาษณ์กันแล้วอันนั้นแหละคืออันนั้นแหละพี่พลอยมันเป็นคนแบบโก้โก้เปิ่นๆอ่ะ
และ ผมเคยถ่าย กับเขาครั้งเดียวนะแบบว่าที่แบบถ่ายกันสองคนเขาดูกลัวผมมากเลยพี่พลอยแบบ
เขา
พอแบบเขาถ่ายกับผมอะตอนนั้นเหมือนแค่แบบถ่ายคลิปอะไรสักอย่างเขาแบบเขาเหมือน
ใช่เขาจะ
เขาเป็นคนแบบอย่างนั้นได้ไหม
มีความแบบเขาจะมีความแบบ เรียกว่าอะไรดีอ่ะเขาจะบอกผมเสมอว่าเวลาเข้าซีนด้วยกันตอน55เขาจะไม่ชอบเขาไม่กล้า eye contact
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาแบบเหมือนเขาเขินหรือเขาแบบเขาทำตัวไม่ถูกหรือเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้อ๋อแสดงเขาไม่ได้กลัวก็อาจจะ
เขาอาจจะแบบว่าแค่ไม่
เก่ง
บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาหาว่าทำไมไม่ชอบ eye contact อะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็แบบว่า ไม่รู้ดิมันแบบมันเขินอะมันเขินกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็เคยไปโปรโมทด้วยกันนี่แหละแล้วก็แบบแค่มองเฉยๆแล้วเขาก็แบบอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับผมนะอ่ะก็เดี๋ยวไปดูพี่พลอยอยู่ใน MV ด้วยนะครับแล้วก็ตอนท้ายก็จะมีซีนคุยกันตลกตลกอันนั้นเนี่ยนี่คือมีอยู่แล้วมาตั้งใจให้มีไหมซีนท้ายถ้าหลายๆคนได้ดู
ครับ ตั้งใจให้มีแล้ว
หรือว่ามันอยู่ดีๆมันมี
คือมันคือการ tribute ซีนที่เราชื่นชอบ
ยังไง
มันคือซีน end credit long take ของพี่หม่ำในบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมสอง
โหลึกมากเลยอ่ะ
มันคือการ tribute มันคือการ tribute ของซีนที่เราชื่นชอบ
เราผมก็ดูบริการหน้าเหลี่ยมก็คือตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ใช่มันคือ
ตอนนั้นคุณเกิดแล้วเหรอบริการหน้าเหลี่ยมอ่ะ
เกิดแล้วดูแล้วมันจะมีซีนที่
เหรอ ผมจำไม่ได้เลยอ่ะเป็น
มันเป็น end credit ที่มันจะมี title ขึ้นใช่ไหมว่าแบบว่าทีมงานอะไรแล้วมันจะมีพี่โหน่งยืนด่าพี่หม่ำอยู่
ครับ
ยืนด่าพี่หม่ำว่าแบบว่ามึงเอากูมาเล่นแค่นี้เหรอคนเขารอดูกูเฉิดฉาย
จำ
มึงเอากูมาฆ่าเลยนะมึงบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นซีนประมาณนั้น
โอ้โหคือแสดงว่าแบบทุกฉากทุกจุดใน MV นี่มันมีอะไรซ่อนเขาเรียกอะไรเหมือน
ใช่
Easter egg อ่ะใช่ไหมมัน
ใช่
Easter egg ซ่อนอยู่
ใช่ใช่
ในหลายๆฉากเลยซึ่งพอวันนี้เราได้มาคุยกับนนท์มันก็ผมเชื่อว่าคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่ก็อาจจะดู MV แล้วสนุกขึ้นแล้วเคลียร์มากขึ้นนะว่าไอ้ตรงเนี้ยทำเพราะอะไรอะไร
ใช่ ใช่
และไอ้ส่วนต่างๆเหล่านี้คุณมีส่วนร่วมในการคิดมากน้อยขนาดไหน
เราก็เรียกว่าอะไรเดียเหมือนเราก็คอย อ่าน ไอเดียต้นไอเดียมาจากฝั่งภาพดีแล้วก็โอเคเรามาช่วยกันเลือกหนังว่าโอเคเราเลือกหนังที่
ครับ
อ่ะคนจะ get มากที่สุด Guardian คนต้องดูแน่นอนอวตารคนต้องผ่านตาแน่นอน Star Wars คนต้องเคยดูอะไรที่มันเป็นซึ่งส่วนใหญ่ก็กลายว่าโอเคหนังมันส่วนใหญ่มันเป็นบล็อกบัสเตอร์เพราะว่าคนจะดูอะไรอย่างเงี้ยมามี
ครับ
Stranger Things
อยู่ในนั้นหมดเลยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวคนต้องไปหากันตามนะ
มีในนั้นด้วยอะไรเงี้ยใช่ มี Interstellar อ่ะถ้าสมมติใครยังไม่ดูนะผมไปขอความช่วยเหลือจากพี่ผมช่อง Just Do It เป็นช่องเกี่ยวกับหนังให้แกะ
ครับ
MV ให้
เอาเหรอ
ใช่ก็ไปดูได้
นี่ on ยัง on แล้ว
on แล้วไปดูได้เลยดู MV เสร็จดูต่อรู้เรื่องเลย
อยู่ใน YouTube อ่ะโอเค
ใช่
ใครอยากจะเคลียร์
ไม่ค้างคาเลยรู้หมดเลยว่าจุดไหนคืออะไรบ้างใช่
ครับ อ่ะก็ไปดูกันได้นะครับนี่คืออ่ะทั้งหมดทั้งมวลเราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วล่ะทั้งเรื่องเพลงที่ไปที่มา
ใช่ ครับ
MV อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ในฐานะที่ผมก็อยู่กับคุณมานานก็ดีใจนะที่วันนี้เฮ้ยเหมือนคุณแบบ มันเห็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเห็นคุณโตคุณพัฒนาแล้วมันเห็นแบบ มันเห็นพัฒนาการอ่ะจากปกติเราทำงานด้วย
พัฒนาการรถติดไหม
ก็ติดแล้วพอเลยไปเป็นอ่อนนุชแล้วก็ ไม่มันได้เห็นว่าเฮ้ยมันทุกวันนี้มันคือมันการทำงานด้วยความมี passion ถูกป่ะเพราะว่าเราเลือกในสิ่งที่
เราอยากทำ
เรามีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นแล้วแหละเพราะด้วยวัยด้วยอะไรโตอย่างเงี้ยเรามีโอกาสออกความเห็นแล้วแน่นอนพองานมันออกไปปุ๊บเราจะชอบงานของเรา
ใช่ครับ
คุณชอบผลงานชิ้นนี้มากน้อยแค่ไหนทั้งเพลงและ
ชอบมาก
MV
ทุกงานที่ผมทำอะไม่ว่าจะเพลงหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใน part กำกับอะไรต่างๆผมชอบผมให้ใจกับมันทุกอันแล้วผมรู้สึกผมรักมัน ทุกชิ้นอะเหมือน เหมือนมันเหมือนแบบเหมือนนักแต่งเพลงที่แบบเวลาแต่งเพลงมามันเหมือนลูกอ่ะมันเหมือนลูกที่แบบว่าเราอยู่กับมันมานานอ่ะเราอยู่กับมันเราเลี้ยงมันอ่ะเราเลี้ยงมันให้มันแบบไปสู่สายตาคนอื่นแล้วเรารักมันทุก
ครับ
character ทุกเพลงทุกงานกำกับที่เรากำกับ
ครับแล้วงี้ถามถึงความคาดหวังแล้วกัน
นะ
คาดหวังให้คนที่ดูแล้วคาดหวัง feedback ไหมสำหรับเพลงนี้
ก็คาดหวังให้ทุกคนชอบแหละครับหวังว่าคาดหวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกับที่ผมชอบแล้วหวังว่าทุกคนจะรักเหมือนกับที่ผมรัก
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองครับ
นะครับแต่ผมเชื่อว่าก็มีแฟนๆของคุณเยอะอยู่แล้วส่วนหนึ่งที่ยังไงก็
ใช่ ครับผม
ณนนท์ทำอะไรมาก็ยังไงดูอยู่แล้ว
ครับ
happy ผลงานภูมิใจในผลงานลูกชายอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ถ้าแบบไม่อาจจะไม่ได้ติดตามแต่ว่าชอบเพลงนี้ก็มาดูกันเยอะๆเนาะต้องฝากด้วยนะครับทีนี้ณนนท์เปิดตัวเป็นอยู่ในค่าย
ครับ ครับก็ฝากด้วยครับ
อยู่ใน Riser Music แล้ว
ครับ
นะครับแสดงว่าต่อจากนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นผลงานเพลงต่อเนื่องไหม
ต่อเนื่องครับเรื่อยๆเลยครับใช่ก็
ใครที่คาดหวังอยากจะเห็นซิงเกิลต่างๆของณนนท์
คือ ก็ปีนี้ก็เรียกว่าอะไรรับงานละครน้อยลงโฟกัสงานเพลงมากขึ้นและส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราชาร์จตัวเองเพื่อการแสดงด้วยแหละหมายถึงว่าพอเราทำไปเยอะๆพอมันมีซีรีส์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เหมือนวัตถุดิบในการแสดงมันก็หมดมันก็เหมือนแบบว่าการพักเพื่อชาร์จด้วยแล้วเราก็มาทำอย่างอื่นที่เราสนใจกับมันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะก็เรียกว่าในปีเนี้ยก็จะได้เห็นผลงานเพลงเป็นหลัก
ครับอาจจะอย่างนั้น
ถูกต้องไหมมีคิดไว้ไหมฮะสำหรับเพลง
ครับ คิดสิ
คิด
โทษที ไม่ได้
มีคิดไว้ไหมว่า
โทษ
ซิงเกิลต่อไป
อ่าฮะ
จะเป็นเพลงช้าไหมจะเป็นเพลงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเพลงลูกกรุงครับ
จริงปะเนี่ย ถ้าไม่จริงนะ ผมไม่มาสัมภาษณ์นะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เอายังไงอะเอา
ไม่ก็มีแบบเรียกว่าอะไรอะมัน
อยากได้เพลงแนวไหนเพลงต่อไปนี่บอก
เออ จริงๆผมมีแล้ว
เฮ้ย spoil
ผมไม่บอก ผมมีแล้วผมไม่บอก
จริงป่ะ
ผมมีแล้ว
ช้าไหม
ฮะ
ช้าไหม
ไม่ช้า
ที่นี่ที่แรกบอกเลย
อะไรนะ
ไม่ช้าด้วย
ไม่ช้า
เกี่ยวกับอะไรอะ
เกี่ยวกับอะไรว่าเกี่ยวกับ
เกี่ยวเป็นเพลงรักไหม
ไม่รักอยู่
เศร้าไหม
ไม่ อาจจะไม่เศร้า
โอ้โหอ่ะรอดู
เรา
รอฟังเลยแล้วกันนะครับผม
ดู ครับ
สุดท้ายนี้ให้ฝากนะครับกับแฟนๆนะครับชาว GMMTV หน่อยนะครับวันนี้เดินสายสื่ออันนี้เป็นสื่อบ้านเราเอง
ครับ
นะครับพร้อม support กันอยู่แล้วนะครับทั้ง
ครับ
แฟนๆชาวไทยนะครับแล้วก็ inter fan ด้วยฝากเพลงนี้หน่อยครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบนะครับหรือว่า Unidentified Wonder นะครับผมทุก ทาง YouTube ของ Riser Music นะครับแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
นะครับอ่ะยังไงฝากเพลงน้องชายผมด้วยนี่นะครับหลายๆคนก็บอกรอครับรอครับไม่ต้องรอตอนนี้ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปดูกันได้ใน
ฝากด้วยครับ ครับ อ๋อเพลงต่อไปหรือเปล่าพี่เปิดมาขนาดนี้เขาก็ต้องรอเพลงต่อไปหรือเปล่า
อ๋อ รอเพลงต่อไปอ๋อ จริงจริงจริงนี่บอก love you นะนนนะครับอ่ะยังไงฝากด้วยละกันก็ขอให้
อ่ะ
เพลงนี้ดังๆนะครับ ขอให้คนชอบเยอะๆนะครับ แล้วก็มียอดวิวทะลุทะลุเลยนะฮะดังนั้นช่วยกันปั่นได้นะครับใน YouTube ของ Riser Music นะครับ แล้วก็รอเพลงต่อไปของณนนท์นะครับ แล้วก็รอที่ไปเป็นส่วนหนึ่งใน MV ด้วย
เอาไปเลย
ถ้าเพลงหน้าออกมาไม่มีกูนะ
เอาไปเลย เกิดมาขนาดนี้แล้ว
ถ้าไม่มีกูนะ ลดโรงเรียนไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ทั้งลดโรงเรียนทุกคนแล้วก็ไปอยู่ใน MV ไหม
ถึงต่อให้ MV หน้าไม่มีพี่ยังไงอ่ะสักเพลงหนึ่งของผมอ่ะต้องมีพี่
อ้าว <laughs> อันนี้เหมือนบอกเลยว่าเพลงหน้าไม่มีแน่
ไม่รอดูก่อนนี่รอดูก่อนว่าหรือว่าเราจะยัดเราจะใส่
จะยัดแต่คุณใช้คำว่ายัดใช้คำว่าทิ้งแบบว่าแบบ
ไม่หมายถึงว่าเราจะใส่มาตรงไหนได้บ้างเราจะใส่มาตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมดูให้
อ๋อ
แต่แป๊บเดียวได้ใช่ปะล่ะ
ได้หมดแหละเพื่อนน้องชาย
โอเค
อะไรก็ได้
ได้พี่พูดมาอย่างนี้แล้ว
นะครับ โอเค
ผมก็สบายใจ
เจอกัน
เจอกัน
เพลงใดเพลงหนึ่งนะครับโอเคหมดเวลาของการไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณณนนท์มากๆนะครับวันนี
ได้เลย ขอบคุณมากขอบคุณพี่เลโอมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ
้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชาว GMMTV นะครับหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับไปแล้วบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีครับ